เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน เสียงแหบๆจากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วนี่พูดถึงเรื่องการบวชของทั้งหกกษัตริย์กับอีกหนึ่งอมาตย์กับอีกอมาตย์หนึ่งนาย ในปีนั้นก็ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แล้วก็สำเร็จมรรคผลแตกต่างกันไป แตกต่างกันไป หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จมายังเมืองโกสัมพี พระพุทธเสด็จมาพระพุทธองค์เสด็จมายังเมืองโกสัมพีนคร โอ้ยบังเกิดลาภสักการะ กับพระชินสีห์มากมาย ผู้คนต่างนำเอาผ้าสาดกบ้าง นำเอา เอาหยูกเอายามาถวายนะเป็นจำนวนมาก แล้วก็ไตรไต่ถามถึงอัครสาวกว่าอยู่ณที่ใดอยู่ณที่ใด ก็คงจะลายตาน่ะนะ ว่าพระจำนวนทั้งหมดสองหมื่นกว่าแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าคงจะลายหูลายตาก็ถามว่าอัครสาวกอยู่ที่ใดประทับอยู่ณที่ใดตรงไหน หรือพระภิกษุรูปอื่นๆอยู่ณที่ใดอย่างเงี้ยนะ ที่รู้จักกันก็หมายถึงอาจจะรวมถึงพระภัททิยะพระกิมิระพระอนุรุทธะอืมนี้ด้วย แต่ไม่มีใครถามถึงพระเทวทัตเลย <laughs> ไม่มีใครถามถึงเลยสักคนเลยนะ ก็ทำให้น้อยอกน้อยใจ พระเทวทัตเนี่ยน้อยอกน้อยใจเป็นขี้เป็นผู้ที่มีนิสัยยิงยโสธรนงอ่าอ่า หยิ่งยโสทรนงแล้วก็ยัง คิดใหญ่นะคิดมักใหญ่ไฟสูง นึกคำนี้ไม่ออก <laughs> มักใหญ่ไฟสูง เป็นมาตั้งแต่ฆราวาสแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้บวชตั้งแต่ยังเป็นเจ้าชายอยู่ ผู้คนเขาก็คงจะเอือมระอาในนิสัยอย่างนี้แล้วก็เลย ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชอบ ในพระเทวทัตก็เลยไม่มีใครถามหาไง อันนี้ก็เลยโอ้เรานี่ก็สักยราช สักยราชวงศ์องค์พระองค์หนึ่ง ไม่มีใครถามเราเราเลยไม่มีใครใครถามถึงเราเลยเอ๊ะทำอย่างไรนะ เราเนี่ยจึงจะ บังเกิดลาภสักการะ ก็เลยคิดว่าโอ้ พระเจ้าพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ยังไม่รู้จักแยกแยะชั่วดี ยังไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีไม่รู้ว่าอย่างไหนดีอย่างไหนเลวคนไหนดีคนไหนเลวอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จักจำเราจะต้องไปโปรด พระเจ้าอชาตศัตรูให้เกิดความเลื่อมใส แล้วลาภสักการะก็จะบังเกิด แก่เราเป็นจำนวนมาก คิดอย่างนั้นนะ <laughs> เขาว่า ว่าแล้วก็แปลงร่าง แปลงกายเป็นฤาษี เอ่อเป็นชฎิลไป มีงูพัน กรทั้งสองสองกร งูพิษเลยนะ พันกรสองกรพันข้อเท้าสองข้อเท้า พันคอหนึ่งหนึ่งตัว เอาเอาผ้าเฉวียงบ่าอีกหนึ่งตัว เอาวางไว้บนศีรษะเป็นเซิร์ด อ่าเซิร์ดเหมือนกับใช้คำว่าเซิร์ดก็คือที่ ที่ครอบหัวนั่นแหละก็เอาวางไว้เอาเอาเอาขนดวางไว้บน บน ศีรษะแต่ว่างูก็คงจะลักษณะเงี้ย ตั้งคองูพิษอะนะ ตั้งคอ แล้วก็เหาะไปปรากฏกายอยู่ตรง หน้าของพระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าอาชาติโอ้โหแต่ แปลงกายมานี่ด้วยฤทธิ์ของ ฌานโลกีนั่นแหละที่สามารถแปลงแปลงกายได้ แต่ทำมากยิ่งกว่าพระศิวะอีกนะ <laughs> ทำให้ยิ่งใหญ่กว่าพระศิวะอีกอ่ะพระศิวะเขามีแค่พันคอตัวเดียวมั้งเท่าที่เห็นเนี่ยนะ พระศิวะนี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ มีคนเคารพกราบไหว้บูชา ของ พระองค์อยู่ที่ประเทศอินเดียนั่นประทับอยู่ที่เขา เขาอะไร เขา อืมไม่ใช่ นึกชื่อเขาไม่ออกอีกแล้ว นะแปลงมายิ่งใหญ่กว่าพระศิวะอีกอะ <laughs> พระเจ้าชาติศัตรูเกิดความกลัว ตกอกตกใจ ประวันพรั่นพรึงไปหมด ฤาษีนั่นก็ปลอบประโลมบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกไม่ทำอันตราย เรานี่คือพระภิกษุแปลงกายมาแล้วก็ คืนสภาพเป็น พระภิกษุธรรมดาเป็นปกติ ทรงบาตรห่มจีวรผ้าสังฆาติยืนอยู่ตรงหน้า โอ้ยอาชาติศัตรูเลื่อมใสเลยคะเนี้ยนะเลื่อมใส ถวายของมากมายเลยนะสมใจอยากของเทวทัตเลยสมใจอยากเลยนะ <laughs> โอ้ได้สมใจเพราะว่าอาชาติศัตรูเลื่อมใสซะแล้วนี่นะไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีล่ะเพราะว่าคนไหนดีคนไหนเลวไม่รู้ คือพระราชโอรสพระราชธิดา ของกษัตริย์เมื่อก่อนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้เห็นเหมือนอย่างกับเจ้าชายสิทธัตถะ ครั้งพระพุทธโคพระพุทธองค์เนี่ยที่ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ก็ถูกขังไว้อยู่แต่ในพระราชวังไม่ได้พบเห็นอะไรอะไรเลยอยู่ใน ปราสาทสามฤดูก็เห็นแต่นางกำนันใน ทั้งห้าร้อยนางหรือ ห้าร้อยนางหรือแสนนางก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว ผ่านมาแวบๆนี่แหละ ก็จนกระทั่งว่าโอ้ เรานี่อยากจะออกไปเห็นข้างนอกบ้างอ่ะจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง อืม ก็เลยชวนนายชนะเสด็จหนีออกจากพระราชวังไปเห็น นะ ไปได้ชมได้ทัศนาการต่างๆอืม ได้เรียนรู้ ต่างๆคนที่ อยู่ในสิ่งแวดล้อมแวดล้อมอย่างไร ก็จะมีความรู้แต่เฉพาะอย่างนั้น แล้วก็มีความรู้แตกต่างกันไปด้วย เหมือนอย่างกับชาวนาชาวไร่อย่างเงี้ย ทำนาไถหว่านนี่ อาชีพ เห็นมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันอาชีพเลย ทำได้ทำเป็น ถ้าลูกพ่อค้าแม่ขายก็อาชีพเลยเห็นมาตั้งแต่เล็กเลยก็ทำได้ทำเป็น โดยไม่ต้องสอนมันเห็นมาตั้งแต่เล็กอ่ะ คราวนี้ อย่าง ลูกกษัตริย์เนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรทำ ปรารถนาอะไรก็เขาก็สนองให้หมดปรารถนาอะไรเขาก็สนองให้หมดด้วยอำมาตย์ด้วยข้าทาสบริวารทั้งหลาย แม้แต่เดินใน แม้แต่เดินในพระราช เดินในพรมพระราชฐานยังใส่สวมรองเท้าทองก็คิดดู <laughs> เท้านี่ไม่ได้แตะพื้นดินเลย จะเรื่องความคิดความ ปัญญาที่จะจำแนกแยกแยะต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนอย่างกับพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ก็ยังจำแนกแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ก็เป็นช่องเป็นเป็นที่สบโอกาสของ พระเทวทัต พระเทวทัตก็จัดการได้สมใจ ได้ลาภสักการะ สักการะมากมายตามที่ตนเองคิดตั้งความปรารถนาเอาไว้ เอ้าวันนี้ก็สิบนาทีเข้าไปแล้ว ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร